ไปดี ไปไปอาจจะได้สามสี่สามแปดตัวนี้
กาแฟ
สามแปดแล้ว สามแปด มันคือกองหน่อยๆนึง
สามสิบสอง
สามแปดถึงสามสิบสองเอามาเทเลซี่แล้วดิ
อืม อันนี้สามสิบสองใกล้ถึงขั้นหมายเจ้าเด้อ
ที่เกือบมาหน่อยแท้เจ้านะ
สามสิบสี่
ได้เที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิบอดไวเดี๋ยวมันสิบอดไวบ่
สิพอไว้แล้วอ่ะ
ป้าบ
ประตูว่าให้ง่วงนอนอยู่เหรอ
ยังอยากขายประตูวะ ลงไปถวายบ่อื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สี่สิบ
สามสิบสี่แม่นเอาเงินมาสามเจ้ามาสามหกแพ็คเป็นสี่สิบพอดี
เป็นสี่สิบ
กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุดคนเนาะกะยินดีต้อนรับซ่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกะมาพบพ่อในมื้อนี้เนาะทั้งสบุญกะ มา อยู่ ห้านของน้องบิวดี้ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่บิวดี้ยังยังบ่เห็นต้อนรับสลบแล้วประจัก โอ้นอนได้ประตูวะ ทางประตูเราเทหม่องนี่ใหม่ไปให้เฮานั่ง ปูสาดนั่งดิ่นดาวชมวิว อ้าเหมาะเลยพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> บืนจองนะตู้มื้อนี้เด้อ บืนจองได้บืนนี่ <laughs> ปูสาดนั่งดิ่นบืนนี่ โดย ทางเสาเงินเพิ่นน่ะสบายอยู่เฮือนครัวผู้ แต่เพิ่นเฮ็ดกินหยังเนาะ ปนี้นี่ก็มีทาง ผู้ใหญ่เพิ่นให้มาหา หาน้องบิวดี้นี่เด้อเพิ่นว่า โอ้จักเฮ็ดอีหยังเพิ่นลงกุ้งกวงอยู่ เสียงคนหมอกก็เป็นแต่แซ่บ
อุ้ย
เอ้ยจ้าเอ โหสบายดีเอาเขียงยัง
คือประตู
อืมเอาแกงยังคือหอมแท้
กินมันกินโตแบบว่า
ถ้ากินตัวหอมไปนี่ก็ หนึ่งข้าวมาฮ้อนๆกับจกกิน <laughs> เอากินตัวนี่ว่าต้องชื่อกับข้าวกับน้ำแล้วจ้ะ
ตั้งงานที่เขาเลยเหรอ
เจออันหนึ่งหนึ่งข้าวฮ้อนๆมา อ่า แกงเขียวหวาน ปุ๊ดทูไม่แต่อาหารแซ่บๆ
แม่นอ่ะสองอย่างได้วันนี้ว่าเตรียมเพิ่นนั่นอยู่เพิ่นบ่ทัน
อืมพ่อมันอยู่หน้าไอ้ตาท่ามากินนี่
พ่อไปเมื่อกี้นี่ บ่เอาออกไปที่นี่เด้
แกงหน่อไม้
แล้วว่าสิแกงว่าสิแบ่งให้ลุงอันลุงพิงนำอะเพราะว่านั่นคือไว้แท้มือปลาแดกน่ะใส่ก้อนหมูเลยปลาแดก
เคยดิเขาเคยแกง
แม่น
อ่าตัวมียังสะนี่
แต่กระปุ่นก็มีอันนั้นนะอาหารสร้างมันกินน่ะแต่ว่ามันเป็นป้าค่ะ
อาหารช้าง บ่เป็นช้างกินไรบ่
ได้
อาหารช้างพนนะเบิ่งเบิ่ง ปิ้งสิ้นหมูให้ปิ้งดำแท้นี่
ไม่เสาเงินเพิ่นบ่
อ้าเธอ ลองชิมก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย มันไม่กินข้าวเที่ยงแล้วนี่ ยังแค่กินตอนได้เนี่ยไปกินตอนแรกบ่
อยากอะไรก็กินเลย
อยากตอนใดก็กิน
มีเวลาจำกัด
โอ้ พดผังพาง
ปิดแล้ว
แกงเขียวหวานใส่ ตีนไก่ อืม
กินบ่ บ่
นั่นคือสีตักหมอแยกบ่มัน
บ่ขอสิเป็นลวกข้าวปุ้นนะ
อืม
ว่าสิแต่ว่านนี่แบบบ่ได้ไปตลาดวัน โทรหาเจ้าอีใช่เป็นประตูไว้แท้
โหประตูยังเฮาอยู่เมื่อกี้นี่ไปฮอดใช้ดอกโอ้ยเฮาฮอด สามบ้านอะไรตู้เอ้ยวะ
จะเสียดายอะว่านี่แซ่บว่านี่
ตู้
แต่ตู้เย็นมันแข็ง
อืมกระปุ่นนี่ทำแม่ชื่อกันบ่
แม่น ปุ่นมันงาม
โอ้ไม่อ้วนบ่ได้มาบ่ครับนี่
มากับบ้านกินนี่เด้
ฮะ
มามันนี่อยู่เพื่อนผม
อ๋อ ผักผักบ่บ่นี่
เป็นพัก ว่าว่าว่าสิว่าหยอกเพิ่นอยู่ไม่อ้วนแหละเดี๋ยวเดี๋ยวขออัดคลิปเลยอัดคลิปยังนะ
มีบ่ได้
อัดคลิปว่าว่าเจ้าเปลี่ยนไปอ่ะ เกาะนี่นะ เกาะนี่ตามหงเท่านั้นแล้วอ่ะ
แกงหน่อไม้ไอ้ฮ้อนๆข้าวฮ้อนๆโอ้จะ เบิดเท่านั้น
เอาไม่เอามาแต่เพื่อนน้องอยู่ดีไปอันดินน้องน้องอยู่ดีอ่ะไผ่เพิ่นฮัก แกะปอกให้
เอ้า หน่อไม้ใหม่แล้วบ่
แม่น
อื
ไม่กอหลังบ้านเนาะแม่กินประจำเลยแล้วมันหดดาวหดน้ำมันหยังมันออกอะไร
ม
ไปกินอยู่นี่บ่มากินอยู่เพื่อน
หืม เมื่อกินอยู่เพื่อนก็ได้ตักให้อยู่เพื่อนมาแล้วอะเมื่อกินกับลูกกับผัวพอนะเนาะ
ว่าเราเราบุกินไปเลย เราถุงมาแต่เนาะ
แต่สิไปเอาไปซื้อเครื่องก่อน
โอ้ยไปพอดีพอดีนั่นก่อนค่ะ
หืม
แบบน้ำสิบนาที ไปน้ำเลย
อืมโอเคจ้ะเดี๋ยวไปซื้อเครื่องจะตักแกงหน่อไม้ข่อยเด้อเด้อ
แล้วเดี๋ยวไปหาเจ้าแล้วมาตามเองแล้ว
บ่นะให้เจ้าได้ตักให้แต่แกงหน่อไม้ แกงเขียวหวานหน่อยนึง <laughs> กระปุ่นเดี๋ยวชื่อเอา <laughs> ไปสาวันนี้ พอดี ในทางสบุนสิไปให้ทางประตูเพิ่น ยงน้ำให้ก่อนแล้วเมื่อกี้นี่
เอาเงินเลย
แมนปวดอยู่เมื่อกี้นี่พาก้อนวะ ที่ซื้อน้ำลงไปถวายเพื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีมีทางพี่เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละ มันสิมีงานบุญวันที่สิบสองนี่เนาะ <coughs> วันที่สิบสองถึกอันมือออกไม้สามค่ำเพื่อพี่น้องเอ้ยทางพี่เพิ่นก็ได้ฝากเงินมา ให้ทางสบุญ ไปมาซื้อน้ำในเด้อสบุญเด้อพอนะอยากลงไปถวายอยู่วัดเพราะว่ามัน มีงานมีการเนี่ยแขกคนมาก็ต้องจำเป็นได้กินน้ำเนาะ มีน้ำมีในกินบ่มีอย่างอื่นกะ อากาศร้อนๆพ่อพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนๆนี่มีน้ำมีในกินก็คือว่า โชคดีแหละเนาะ โดย แล้วก็ถ้ามีผู้ใหญ่ท่านใดอยากไอ้หมู่น้ำหมู่ใน มื้องานบุญก็ยังเหลืออีกหลายมื้ออยู่พ่อพี่น้องเอ้ยมื้อวันที่สิบสองพู้นเนาะ โดย อ่ะอ่ะ
อยู่นี่ไปแล้วตัวไหนพี่น้อง
อืม
เออเฮ็ดครัวไว้ให้มันมัน
ว้าเห็ดอย่างอีกนี่ทางช่างคำนี่ พี่ละเครื่องดิน
โอ้ยต่อดอกไฟ
เครื่องดินลานชาว
อันนี้แหละมันว่าสร้างเฮ็ด
เออ
สร้างเฮ็ดดีๆนี่เนาะ
ต่อดอกพื้นดอกไฟ
เป็นทุกอย่าง
เออก็พอถูไทยไปแล้ว
บ่เก่งแต่จีบสาวแล้วเจ้านะ
เออ
โอ้ยเราอะอย่าว่า
ยังยัง ยังแค่ตัวเดียวนั่นบ่กูเก่ง
บ้า
ว้าวอยากอยากกินลาบงัวแล้วอยู่แต่บ่จะคืออะไรอย่างอื่นนี่เก่งเบิ
ตอนนั้นเรายังบ่นั่นชื่อได้น่ะ
ด แต่ว่ารอรอถ่าเราแบบอะไรมีข่าวดีมื้อไรเด้ก็บ่เห็นจักเทื่อ โอ้นี่ใช่หลอดไฟบ่ตู้
ตัดเข้าไปเลย
<laughs> อืม โอ้ หลอดไฟ แสงสี
สนใจดอกไฟ
เป็นหลอกคนไล่
<coughs> สีขาววะนี่ตู้
แม่
อืม
อ๋อแม่เดือดแม่
ขาวเดืองแน่
เอาเรื่องเลย
คักเป็นยัง เปิดหุ่งบัดทั่วที่
วันนี้ใส่กระจกอยู่อ่ะ ใส่กระจก
มันบ่คักแต่เวลาสิ้นเดือนมาเนาะตู้เนาะ
ตัวนั้นแหละ
<laughs> เวลาสิ้นเดือนมานี่ ห่วย จากนั้นน่ะยันขาอ่อนอยู่ดอกขายเครื่องมือหนึงยังบ่จุบบ่
จบแล้วลักลาดปลายให้จริงเหรอ
อ๋อสูงสุดเท่าไรตู้ค่ะเสียค่าไฟเฉพาะอันนี้ในเฮือนหลังนี้นะ
เพราะอันนี้
แม่น
ล้านหนึ่งแสน
ป้า
แต่ละเดือนบ่
ล้านหนึ่งแสน
บางเดือนกูหันบ่ แบบเขาใช้ไฟหลายๆ
เออกระเดือนกระล้านไป
อ
แต่ละเดือนหักไปืไปหน่อยไปหลาย
ม
เออ
ไปหน่อยไปลาย
หากบ่ได้รุด
ลักลาดนี่คือคือตาโตไว้แล้ว
บ่ได้รุด
อ๋อ หลักล้านคือตายโตแล้วล่ะวะ
เออจับไว้แล้วหลักล้าน เออทางปลายมันน่ะ
โอ้ยว่าสิมาซื้อน้ำช่วยประตูน้ำกับโบราณเนาะ
อ่าเรื่องอุปกรณ์ ตู้ให้จะไป
ฮะอย่าขายออกอยู่ว่านี่
จะขายออกอยู่
เอ อโดยโดย มีฮอดไอ้อะ น้ำมังนวดตู้อยากได้ประมาณสี่สิบแพ็ค
เออได้
ฮอดอยู่บ่
ฮอด
โอ้
บ่ฮอดก็สิบีบมันฮอดสี่สิบ
<laughs> แต่ว่าแพ็คง่ายใช่เลยราคาเดียวติ
บัตรบัตรตัวนั้นนี่ตัวพ่ออะไรมันนั่นเนาะ
ลองดูหันเถอะตู้
เออ
ค่ะ
เบิ่ง ให้ภาษารถก่อนจบแล้วมันเอาไปด้วยเลย
โดยโดย แนะนับ
อีกแล้วก็นั่นเนาะ
นี่
อะไร
มาซื้อน้ำ
เอามีทางเขาบ่นี่
ก็ง่ายเพราะแรกก็
ฮะ
มีทางเขาบ่นี่
โดยทานเขาเจ้าให้
เออ
ไอ้ว่าตรงมีทานอันเอาไปชิดทั้งพุ่นก็ได้
ไปขึ้นเอาขึ้นมารถบ่นั่นดอก
เออ
บ่เต็มหรอกดิ
เต็มดอก
อืม
บ่เต็มดอก
เอาเอาขี้กันก็ได้ทาน กี่ไปฟังนะ
นี่แต่เขาเสียวลงมาไว้นะเพราะว่าทานนี่เสียวลงเพราะว่าน้ำบ่ได้เอาลง
อืม
เนาะ
เออ
เพราะว่าท่านเขาเสียวลงเฮือนอยู่แล้ว
นั่นแหละ
ดาไว้มอๆก่อนดิ
อืม
เอาไว้ไว้ที่เลยนี่
คนขึ้นไปไปคนมาคนไปคนมาเลยลงได้นี่ เท่าไหร่
เอาแท็กซี่
หาสิ
เทือไล่ไล่เทือนั่นบ่ลงเนาะ
ไว้บ่ย่อลายบ่ลงหรอก ไปสาวเงินจ้ะ สาวเงินมารถสาวเงินเจ้านะเป็นผู้ชายผู้สาวเอ้ยบ่แม่น เป็น
ว้าวเรา
เออ
ว่ายังสิหรอ
<laughs> ยังน้อยยังหนุ่ม <laughs> เราเอาว่าสาวอยู่เรายังไม่เฒ่าเนาะ
เออ แปด
ให้แปดแปดแพ็ค
เอาได้แปด
แต่เบิ่งเบิ่งกองน้อยๆ
แปดว่า
สิบสองบาท
สิบสองแล้ว ฮะเฮาสินับ <coughs> หาสิได้สิบสอง
แล้วนะทีนี้นะครับอันตรายก็ต้องเบิด
สิบสองอันสี่สิบ
สี่สิบก็เลี้ยงเป็น
โดย สี่สิบแพ็ค
หน้าหนาว
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกแพ็ค
ขึ้นจัดเทิงโลกก็ได้ที
ได้ยาขึ้นไป เอาเลี้ยงไว้กันอะไรครับ
เออสิบหกเนาะ
เราจะได้สิบหกแพ็ค เจ้ามาอีกสี่กับเช้า
ไอ้เช้าสี่สิบเนาะ
มาอีกเช้ากับสี่สิบ <coughs> สาวแพ็คบัตรนี่
ว่าเราน้อยเช้าเลยดิ
เนาะ คนมาข้าวเดียวฮอตเช้าเลย
พออีกแล้วเนาะ
อืม
หัวทางเสือเงินมามามาถ้ายังนุ่มยังแน่นนะ
ยังน้อยยังนุ่มบ่
ยังน้อยยังนุ่มแต่คอยดงว่าเฉียดเช้าแล้วนี่ <laughs> โอ้เสือสีแดงอันเดืองแป๊ดเลย
เช้า
เราจะได้เช้า
สี่
เช้าสี่ เราจะได้เช้าสี่ ไปไปอาจจะได้สามสี่สามแปดตัวนี้
แปดนี่
กาแฟ
สามแปดแล้ว สามแปด มันคือกองหน่อยๆนึง
สามสิบสอง
สามแปดถึงสามสิบสองเอามาเทเลซี่แล้วดิ
อืม อันนี้สามสิบสองใกล้เป็นขั้นหมาเจ้าเด้อ
แม่น
ที่
เกือบมาหน่อยแท้เจ้านะ
สามสิบสี่
แล้วจะได้ละ
ได้เที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิบอดไวเดี๋ยวมันสิบอดไวบ่
มันสิพอไว้แล้วอ่ะ
ป้าด
ประตูว่าให้ง่วงนอนอยู่เหรอ
ยังอยากขายประตูวะ ลงไปถวายผู้อื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สี่สิบ
สามสิบสี่แมนเอาเงินมาสามเจ้ามาสามหกแพ็คเป็นสี่สิบพอดี
เป็นสี่สิบ
สี่สิบแพ็ค
ยังบ่ได้บ่ได้สบุญได้ว่ามัน
เออพอละบัดงบบัดเท่านี้เลย
ปล่อยกำลังไปเอาอีกที่ยังอยู่อ่ะ
ติดหนีได้บ่ บ่ติดได้ทำบุญเนาะ
เออ
ทำบุญติดหนีบ่ได้ได้บ่เดี๋ยวสิบ่ได้บุญ
นี่ก็บ่เป็นหยัง
อืม อะไรอ่ะตามตามนี่แหละ สี่สิบแพ็คไม่หลายเนาะสี่สิบแพ็ค เบิ่งขึ้นนะ
กับโบราณคือห้าสิบนะฮะ
อืมมาซื้อร้อยยังหลายสิ
สี่สิบคือสี่สิบ
สี่สิบแพ็คพ่อพี่น้องเลยนี่ สี่สิบแพ็คบัตรนี้เป็นเงินเท่าไหร่บัตรนี้เนาะยังบ่ฮู้ต้องถามฟังสองเงินได้ก่อน เอามาคำเลย พอดี ยังสบายขึ้นแกงเขียวหวานกับแกงหน่อไม้อยู่ โอ้ทางนี้มาชื่อยังกันนี่
ชื่อเป็นเพิ่น
โอ้ เอายังมีลูกน้อยป่ะนี่บ่
มี
อืมอย่ามีแต่ลูกกันผู้ใหญ่หั่นนะ
เออ สี่สิบแพ็คเนาะ คูณ สี่สิบ หกแสนถ้วน
อ๋อ ถอนแสงแท้
เดี๋ยวไปเร่งไปเร่งแสงไปก่อนแบบนี้
หกแสนเกือบ
โดย
ใช่
นี่คือเราได้ย่อเนาะแบบว่าเราเข้าใจเอาเองหั้นนะแต่ว่าบ่ใช่
อืมเข้าใจ สิบห้าคูณสี่สิบ
แม่นแพ็คหนึ่งสิบห้า
อืมเอาหย่อๆเลย
คูณสี่สิบโดยถ้าว่าอะไรเต็มเลขศูนย์คือสิเต็มแล้วได้ก็
อ่า เต็มลายเลย หกแสนถ้วนพ่อพี่น้องเลยสี่สิบแพ็คเนาะ พาสหาเงินให้ทางเสาเงินก่อน
โดยมาข่อย
โอเคบัดนี้ เอ่อจ่ายเงินให้ทางเสาเงินก่อน จ่ายเงินให้ทางเสาเงิน ผู้น้องอยู่ก็นอนแต่ว่าลังบ่ได้เดี๋ยวลานตื่น หกแสนอ่ะเสาเงินนะ โดยนับไปก่อนเด้อ
ใจทางสบู่ละลายเนาะ ซื้อน้ำเนาะ
โดย
สามสี่ห้าโดยพอดีครบเลยบ่มีปีกมีปลาย
บ่มีแล้วเนาะเจ้าไรบ่ให้มันมีปีกเจ้าเจ้าบ่ไรแบบอันน่ะสิบสี่ห้าร้อยประมาณประมาณนี้จะมีสี่ที่พาย <laughs> นี่มันถ่วนเลยเด้ โดยป้าชาเดียวรอถ่าทางสบายก่อนเนาะ โดยโดยก็สิดีมา สบายเพิ่นก็สิไปน้ำกันเพิ่นสิเมื่อเวียกหน่อยหนึงพ่อพี่น้องเลย ทางศูนย์ก็แวะซื้อน้ำน้ำเพิ่นก่อน ซื้อถ้ามีผู้ใหญ่แบบว่าอยากไอ เอาตู้นี้เปิดไปสิบ่เสียเงิน ตู้กระแลมนี่ <coughs> ปิดแล้ว ดื่มขาย <laughs> โดย พาสามีแต่รอถ้าทั้งสบายเพิ่นเพิ่นสิไปน้ำเพิ่นพี่น้องเลยไปเวียกเนาะแต่ว่าน้ำนี่ทั้งสบุญบ่อื่นบุญสิลงไปถวายให้เพิ่นโดยพอดีลงไปทำบุญเลยบ่อื่นพ่อแม่พี่น้องเลย สี่สิบแพ็ค เดี๋ยวรอถ้าทางเพิ่นก่อนแป๊บนึง โอเค ออกจากห้านสบายแล้วปรีทั้งสบายเพิ่นค่าแกงหน่อไม้กับแกงเขียวหวานอยู่ให้พี่น้องเอ้ยไปกินนี่เนาะ โดยเฮาก็ได้ซื้อน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้ำจำนวน สี่สิบแพ็คให้พี่น้องเอ้ยมูลค่าเสียหายก็หกแสนกีบพอดี บ่มีปีกมีปลาย <laughs> หกแสนถ้วนเลย โดยแพ็คละสิบห้าพัน แต่ว่างบอันตัวที่ซื้อน้ำนี่ก็บ่แม่นเงินของสบุญดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นเงินของทางพี่สิริวัลอยู่ทางฝั่งไทยเนาะทางสบุญก็ต้องขอบคุญขอบคุณทางพี่สิริวัลหลายเด้อที่ฝากเงินมาให้ทางสบุญซื้อน้ำลงไปถวายอยู่วัดขอให้พี่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อโดย สำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็กำลังเดินทางเมื่อเฮือนพ่อแม่พี่น้องเลยจะ น้องน้ำผิงนอนหรือว่าบ่นอนเนาะ ส่วนหลายเวลานี่เพิ่นสิบ่นอนน่ะได้ ทำเลยเห็นรถเมล์กับพ่อเมื่อนี่สิได้นัดเลย แบบว่าดีใจนะคึกคืนนะเห็นพ่อกับแม่เมื่อนี่ โดยอ่ะโอเคเมื่อพ่อกันกับน้องน้ำพิงอยู่เฮือนพุ่นแหละพ่อพี่น้องเลยโดย โอเคมาฮอดเฮือนแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูกันเด้อน้องน้ำพิงนอนบ่คือเงียบแท้ อ่ะเดี๋ยวเปิดประตูกันพ่อแม่พี่น้องเลย นอนดื้อบ่นอน พิง จ้าเอ สบายดีก็ลูกโอ้ยแม่มาจะนอนเนี่ยลูก ฮะ ไผ โอ้ยรักลูกรักอืมโดยให้มืดแท้นี่อุ้ยน่ะคนงามแม่มาลูกมา ป้าเออเราไปกอดป้าป้าด้วยป้าด้วย
ใช่นะ รักกันรักกันเอ้ย
ขี่อ่อนแท้เด้
อัน ไปเหรอ
ไอ้เอาให้ยังน่ะ
ไปยังนี่น่ะ
โอ้ยแม่ไปเมื่อเช้านี่เจ้านอนนะลูก
จะนอนเด้เออ
อ่า ตื่นมาหายบ่ลูกไอชินบ่เจ้าหายบ่นะ
ห่านบ่ลูกเจ้าให้ยังน่ะ ให้ยัง ป้าป้าก็อีแม่ก็บอกเลยเด้ว่าป้าป้าไปเวีย
โอ้ปกติเฮาไปนะเพิ่นสิบ่ได้นอน
แม่นเพิ่นยังไม่นอน
แต่เฮาไปเมื่อเช้านี่เพิ่นนอนเฮาไปป้าเพิ่น
เพิ่นนอนเลย มาเพิ่นให้
หายเงินมืออื้ออื้อ
เอ อบ่ลูก
อีหล่าหายไปได้ลูก
เจ้าให้บ่
ฮะจะหายบ่ลูกจะหายบ่ลูกล่ะ
ให้บ่ได้อันนี้ให้อันนี้บ่
ไปบ่ดูเบิ่งหน้าคนงามด้วยค่ะ
ให้ลูกใช่มึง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 แย่ตามนี่
ไป ไปปิดตูไปปิดตูไป
ไปไปตู้ไปไปตู้กันไป
ปิดตูไปลูกไปปิดตูไปปิดตูแล้วลูกเด้อ
ไปตู้เออ
ดีใจอยู่แต่ว่าบ่เต็มที่ได้อมื้อนี้ให้พ่อให้แม่
อยากให้ ที่บ่บอกเพิ่นว่าแล้วเนาะ
ก็ให้ลูก เอ็ด
ไปไปตู้น่ะไปขึ้นเทิงไปบัดนี้ไปลูกไป
ไปขึ้นเฮิงไปลูกไปขึ้นเฮิงไป
ไปฮ้อนไป
ไปห่อนไป โดย เธอโอเคไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้เนาะทางสบุญก็ได้มาฮอดเฮือน
นะพี่ดูจาแล
เป็นที่เรียบร้อยแล้้ว
วโอ้ยเจอ
ดีใจได้ลูกยิ้มหวานก็สะ
ดีใจนี่บานกันนี่บานกัน
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน
โอ้ ย
เฮ้ย
ยิ้มเกินเอ้ยยิ้มเกิน
ใช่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 มามามาให้ป้าลูกอีกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลุงไป
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
นี่เอ้ยยิ้มเกิน ใจเหรอ
เฮ้ยยิ้มหวานเฮ้
เอ้ ย
ย
ป้าป้าลูก
เลยโอเคไปพี่น้องไอ้เนาะสำหรับคลิปนี้ พอดีเมื่อเช้านี่พ่อกับแม่ออกไปเวียกแต่เพิ่นนอนบ่ได้บอกเพิ่นกลับมาเนาะหายไปพี่น้องเงินมือใส่แต่ว่าสิว่าพ่อกับแม่ไปเวียกบ่บอกเพิ่นส่วนใดสิบอกเพิ่นก่อนก่อนจะออกไปเวียกเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามชมคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาโดยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี